ดีนะมาทันเวลาเดี๋ยวไปเข้าห้องดีกว่า อ้าวยูมิมาแล้วเหรอทำไมมาไวจัง
ใช่เพราะว่าวันนี้เขาตื่นเร็ว แม่ก็เลยพามาส่งไวน่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเรียนแล้วอ่ะงั้นเขาไปเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเรียนแล้วไปเรียนดีกว่า ดีนะครูยังไม่มา ไปนั่งดีกว่า อ้าวจียอนมาแล้วเหรอ ใช่ มานั่งด้านหลังเขาได้ไหม
ก็ได้
อ้าวนิชามาแล้วเหรอ
ใช่ฮะเขาไปนั่งข้างจียอนเด้อ
เลิกเรียนแล้วไปกินข้าวที่โรงอาหารไหม
ได้สิ
ได้สิ
มาทุกคนกินกัน
งาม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 
มาทุกคนกลับบ้านกัน
บ๊ายบาย
จบแล้วนะ